ที่ทรงพระเจริญ
นี่ก็ดึกมากแล้ว มีอะไรไว้ค่อยมาพรุ่งนี้ไม่ได้หรือไง
ข้าน้อยมาเพราะเอายามาให้พระชายา
ก่อนหน้าข้าขอให้เฟิงเฉาหยางมาดูครรภ์ให้ข้า เจ้าไม่ยอมปล่อยตัวเขา ตอนนี้แกล้งทำมาเป็นเอายามาส่งให้ เจ้ามีเจตนาอะไร
พระชายาอย่าเข้าใจผิด ไม่ใช่ว่าข้าน้อยไม่ยอมปล่อยตัว แต่เพราะเฟิงเฉาหยางไม่ยอมออกมาเอง แม้ว่าเฟิงเฉาหยางไม่อาจมาตรวจให้พระชายาด้วยตัวเองได้ แต่เขาได้ทำถุงยาด้วยตัวเอง ให้ข้าน้อยเอามามอบให้พระชายาใช้บำรุงครรภ์พะยะค่ะ
เอามาสิ กลิ่นอะไรทำไมเหม็นขนาดนี้เอากลับไป
นี่คือถุงยาที่เฟิงเฉาหยางสั่งทำด้วยตัวเองให้พระชายาแขวนไว้บนคานห้อง เขาบอกว่าฤทธิ์ยาที่อยู่ในถุงจะกระจายออกมาตามอากาศเพื่อใช้ในการรักษาครรภ์พะยะค่ะ
รักษาครรภ์เหรอ พี่หญิง
พระชายา
จะเป็นอะไรไปพี่หญิงจะเป็นอะไรข้า
พระชายา พระชายา
ข้าปวดท้องเออเมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลยทำไมอยู่ๆเป็นแบบนี้ไปได้
พระชายา พระชายา
หรือเป็นพระยาถุงนี้เออ
พระชายา
เออ
ข้างในนี้ใช่ยาที่เฟิงเฉาหยางเป็นคนสั่งทำหรือเปล่าเนี่ยเฮ้อบอกมาสิเออข้าน้อย
เออ เออ
พระชายา
สมควรตายข้าน้อยสมควรตายยานี้เอามาจากโรงหมออย่างแน่นอนซึ่งมีแต่ท่านตูจูเท่านั้นที่สัมผัสไม่มีใครได้สัมผัสมันอีกเลย
พระชายา พระชายา
พวกเจ้าสองคนมาเถียงอะไรกันตรงนี้ยังไม่ได้ไปตามหมอมาอีก
เร็วรีบไป
โอ๊ย
เร็วสิ
พระชายา
โอ๊ยพี่หญิง
พระชายา
พี่หญิง
พระชายาไปคะ
เออพี่หญิง
จะทำยังไงดี
จะเป็นยังไงบ้างอะ
พระชายา
พี่หญิง
พระชายา
เออพี่หญิงเออ อ้าว
เฮ้ย
พี่หญิง
พระชายา
พี่หญิง
พระชายา
พี่หญิง
พระชายา
ลุกลี้ลุกลนเป็นอะไร
เรียนกงกงเกิดเรื่องกับพระชายาหมิงแล้ว
ทหาร จับตัวทุกคนของซีฉางไว้ให้หมด
ครับ กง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 
ไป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 
วันกงกง เจ้ามาทำไม
เจ้าก่อเรื่องไว้และยังมากล้าถามข้า ทหารจับตัวตูจู่ของซีฉางเอาไว้
ครับครับ บังอาจ
หืม
พี่หญิง
พระชายา พระชายา
อดทนไว้พี่หญิงโอ้ พี่หญิง
แย่แล้ว แย่แล้วพระชายาเลือดออกใหญ่แล้ว
รีบไปเรียกหมอหลวงเร็ว
เพคะ
เร็วเออเออเออ
หรือนี่คือบัญชาจากสวรรค์
เอ้ยเอออ๋อ ฮะเออ ฮะสู้ให้หลงเจ้ามาแล้วเหรอ เออ ข้าจำได้ว่าเจ้าเคยบอกข้าว่าเจ้าไม่ชอบอยู่ในวังหลวง งั้นเรื่องที่ยี่หัวเถียนควรบอกเจ้าข้าบอกแล้วใช่ไหม เจ้าห้ามเสียใจเด็ดขาดนะออกจากวังไปแล้วเจ้าจะไม่ใช่ชายเลินจีอี้อีกต่อไปแล้วนะ เรื่องนี้เจ้าก็รับได้นะ <laughs> ข้าบอกเจ้าไว้ก่อนชีวิตในวังหลวงกับชีวิตนอกวังนั้นไม่เหมือนกัน ทำไม่ดีอาจกินไม่อิ่มแล้วก็สวมไม่อุ่นด้วย ต้องมีชีวิตยากจนข้นแค้นเจ้ารับได้ไหม <laughs> เออแต่ว่าข้าแค่เตือนเจ้าเท่านั้นแหละ <laughs> วางใจได้เลยนะต่อไปนะข้าจะคุ้มครองเจ้าเป็นอย่างดีเลยดูแลเจ้าเป็นอย่างดีเออข้าเย้ยเออยึดโทษใจร้อนอะไรแบบนี้เนี่ยจะไปช้าไปเลยก็เหมือนกันนั่นแหละ เรื่องที่ข้ารับปากแล้วต้องทำให้ได้แน่นอน <laughs> เออเออ
เร็วเร็ว
เย้ย
เร็วเข้า เดินดีๆอย่าชักช้าอึดอัดเร็วเข้า
เออเออ
เดินไปเร็ว เดินสิเดิน
เอ๊ะ
เร็ว
ทำไมคนตรงฉางถึงได้จับตัวคนซีฉางไปแล้วเนี่ย
เร็วเดินไป
อืม อืมอืมได้รีบไป
อยู่นะ ไปใคร
ไปแล้ว ตามไป
เฮ้ยอย่าหนีนะ
ทางโน้นทางโน้นทางโน้น
พระชายา
อืม
พระชายา
อืมอยู่ๆพวกเจ้าก็มาปรากฏตัวพร้อมกันที่นี่เพราะอะไรกันนะ ทำไมพระชายามีถึงคลอดก่อนกำหนด
พระชายา
บอกข้ามาให้หมด
ทูลฝ่าบาท ข้าน้อยมาเยี่ยมพระชายาหมิงไม่นึกว่าร่างกายของพระชายาจะไม่พร้อม ข้าน้อยกำลังจะไปเชิญใต้เท้าสือ วันอีโหลก็บุกเข้ามายังตำหนักบรรทมทำให้พระชายาตกใจแถมยัง จับตัวคนของซีฉางไปด้วย
โหยวเจีย เจ้าไม่เพียงพลิกดำเป็นขาว แถมยังชิงตัดหน้าฟ้องก่อนอีก ทูลฝ่าบาท ข้าน้อยได้รับรายงานลับบอกว่าตูจูซีชางเอาถุงยาจากโรงหมอมาส่งที่ตำหนักแหยนสี่ ข้าน้อยกลัวจะเกิดเรื่องร้ายจึงรีบตามมาไม่นึกว่ายังมาช้าไปพระชายาหมิงคลอดก่อนกำหนดต้องเกี่ยวข้องกับยาถุงนั้นอย่างแน่นอนพี่ค่ะ
นี่เจ้าถึงขนาดสงสัย ว่าข้าวางยาพระชายาเจ้าบ้าไปแล้วหรือไง
หากไม่อยากให้ใครรู้ก็อย่าได้ลงมือกระทำ ข้าตรวจสอบจนรู้แน่ชัดตั้งนานแล้ว
อะไรนะ โยจะทำอะไรเหรอ
เออ ฝ่าบาทความภักดีของข้าน้อยฟ้าดินเป็นพยานได้ ฝ่าบาทท่านโปรดอย่าเชื่อคนถ่อยใส่ร้ายคนดีนะ
ใครเป็นคนถ่อยใครเป็นคนดีฝ่าบาทตัดสินเองได้ โยเจีย เจ้ากล้าพูดไหมว่ายาของเจ้า ไม่มียาพิษอยู่
วันอีโหลเจ้า
พระชายา พี่หญิง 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 พระชายา
ฝ่าบาทฝ่าบาท
ฝ่าบาท
ฝ่าบาท
ชายาหมิงคลอดแล้วเหรอขอข้าดูหน่อยรีบเอาไปข้าดูเร็วมา
ฝ่าบาททารกชายที่พระชายาคลอดสิ้นใจแล้วพะยะค่ะ ฝ่าบาทยกโทษที่หม่อมฉันไร้ความสามารถด้วย
เฮ้ยนี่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 สู้ให้หลงสู้ให้หลงเออโอ้ยเขาวิ่งไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วจริงๆโอ้ยทำไมเจ้าถึงได้วิ่งเร็วขนาดนี้นะโถ่เอ้ย วันนี้ช่างอันตรายซะจริงอะทำไมถึงติดกับกับพลทหารได้นะเนี่ย เฮ้ย
องครักษ์เสื้อแพรของตงฉางกำลังตามจับคน
เยอะเออ เจ้าไม่ใช่ซูฮุยหลงนี่แล้วเจ้าเป็นใครกันแน่เนี่ย ฮะ อุ้ย เฮ้ย เออเจ้าไม่ใช่ซูฮุยหลงจริงๆด้วย เจ้าเออเจ้าคือยี่หัวเถียน เจ้ากลายเป็นยี่หัวเถียนไปได้ยังไงอะ หรือว่าเจ้ารู้ศาสตร์แปลงโฉมเหรอ
เจ้าดูให้ดี ข้าคือยี่หัวเถียน
เจ้าคือยี่หัวเถียนจริงเหรอเนี่ย ว้าว เจ้าตุ๊ดเออ เออ เจ้าแต่งเป็นหญิง ก็สวยไม่เบาเลยนี่
หากข้าบอกเจ้าว่าข้าเป็นผู้หญิงจริงๆล่ะ
เออเจ้าเป็นผู้หญิง เจ้า เจ้าเป็นผู้หญิงเหรอ เจ้าเป็นผู้หญิงจริงๆอ่ะ ที่แท้เจ้าก็เป็นผู้หญิงแต่ปลอมตัวเป็นชาย โอ้ เออคือ
ข้าแค่ใส่หมวกสานอำพรางเจ้าก็จำข้าไม่ได้แล้ว หากข้าไม่ทำให้เจ้าเข้าใจผิดคิดว่าเป็นสู้หลงเจ้าจะมากับข้าไหม เจ้าจะเต็มใจออกจากวังมากับข้าไหม
เจะพูดอะไรอยู่ล่ะ นี่เจ้าหลอกใช้ข้าออกจากวังเหรอ เพราะอะไรอ่ะ
สรุปก็คือ ข้าทำเพราะหวังดีกับเจ้า
เออ หวังดีกับข้าเหรอแบบนี้เรียกว่าหวังดีกับข้าตรงไหนอ่ะนี่เจ้าดูสิ คนตรงฉางกำลังตามหาคนสีชางอยู่นะ
คืนนี้ในวังต้องเกิดเรื่องใหญ่แน่ไม่ได้ข้าต้องกลับไป
นี่นี่นี่เดี๋ยวก่อนนี่ก่อนเดี๋ยวก่อน ตอนนี้เจ้ากลับไปไหนไม่ได้หรอกเจ้าเป็นผู้พันของสีชางหากคนอื่นรู้เข้าว่าจะเป็นผู้หญิงแล้วก็ตอนนี้รู้ไหม มีคนหัวรู้จักบาปมากมายแค่ไหนเนี่ย
เขาได้ทั่ว
เออ
ทางนั้นทางนั้นทางนั้น
เออเออเออ
เร็วเข้า
เร็ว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 ตามไปตามไป
เจอหรือยัง ทางนั้นทางนั้นเร็วเร็วรีบไป
ไปทางนั้นอ่ะ
เออ นี่เอางี้ดีกว่านะเจ้าไปก่อนนะข้าจะไปล่อพวกเขาเองมีเรื่องอะไรข้าเราไปเองนะ
เร็ว ไปกันไป
ทางนั้นทางนั้น
แล้วเจ้าล่ะ
หาให้
ไป
เจ้า
ทั่วนะ
ไปไป
จะทำยังไงไม่กลัวโดนตัดหัวเหรอ
เร็วไปเร็ว
เออโถ่เอ้ยตอนนี้จะมาพูดมากทำไมแล้วเนี่ยสองคนตายด้วยกันสู้หนีรอดคนหนึ่งดีกว่านะ
ไปเร็ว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 
เร็วเข้าไปเลย
รีบไปเลยรีบไปเลยรีบไป
ทางโน้นทางโน้นทางโน้น
เร็วเร็วเร็วทางนู้นด้วย
เร็ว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 
งั้นเจ้าระวังตัวให้มากๆนะ
อะ
หากไม่ได้จริงๆ ก็บอกว่าข้าเป็นคนสั่งให้เจ้าออกนอกวัง
ไปทางนู้น
วางใจเถอะนะ
ทางโน้นรู้หรือยัง
ข้าคือดาวแห่งประตูมังกร อ่ะ
ไปดูให้ละเอียด
พอแล้วรีบไปเลย
เอาเลยไปทางนั้น
ไปเร็วเร็วเร็ว
รีบไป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 
ต้นไม้
ไปเร็วเข้า
เฮ้ยอะไรทางนั้นใครอะ
ทางนู้น เร็วเร็ว
ทางโน้นเห็นไหมปั๊บ
เร็วดูให้ดีๆนะ
ตามไปแล้ว
ไปเร็ว
หยุดนะหยุดใครมีใครหรือเปล่า
วิ่งเลยวิ่งเร็ว
เออเออเดี๋ยวทุกท่านเออคือ